สวัสดีครับชาวราศีมังกรนักวางแผนผู้อดทนมุ่งมั่นยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโหรชัดๆโหราศาสตร์7ช่องที่จะไขรหัสชีวิตของคุณผ่านดวงดาวให้คุณฟังแบบชัดๆครับ ช่องของเราจะใช้การพยากรณ์ตามลัคนาเป็นหลักนะครับหากคุณยังไม่เคยผูกดวงแต่ทราบเวลาเกิดคุณสามารถเข้าไปผูกดวงที่ตามคลิปในคำอธิบายของคลิปนี้ได้ก่อนนะครับเพื่อจะทราบลัคนาที่ถูกต้องจะช่วยให้การพยากรณ์แม่นยำกว่านะครับแต่หากไม่ต้องการผูกดวงหาลัคนาก็สามารถฟังต่อไปได้ตามราศีของอาทิตย์ได้เลยครับ วันนี้เราจะมาพยากรณ์ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมังกรในเดือนพฤศจิกายน 2568 กันนะครับถือว่าเป็นเดือนที่มหัศจรรย์ที่สุดนะครับปรับชีวิตฟื้นคืนเลยก็ได้นะในของชาวราศีมังกรนะครับถือว่าเป็นเดือนที่ดาวใหญ่ๆที่กลุ่มเรื่องการงานการเงินความรักนะครับโคจรได้เป็นเกษตรมั่นคงนะครับแล้วก็มีความเป็นมหาอุดยิ่งใหญ่ที่สุดพร้อมกันนะครับ ถือว่าเป็นสภาวะที่พุ่งทะยานในทั้ง3ด้านหลักของชีวิตเลยครับแต่ก็นั่นแหละครับดาวประจำตัวของคุณนะครับดาวเลข7ดาวเสาร์เนี่ยก็ยังคงมีการถอยหลังอยู่นะครับก็เขาก็จะถอยหลังไปจนถึงสิ้นเดือนนี้แหละนะครับเดือนหน้าเขาจะเดินปกติแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นสภาวะที่ทุกอย่างรอบตัวดีหมดแต่ตัวเรากลับยังแบบ ลังเลอยู่ยัง หรืออาจจะยังแบบว่ายังไม่พร้อมนะครับหรืออาจจะรู้สึกเหนื่อยนะครับเดี๋ยวผมจะค่อยๆแกะรหัสชีวิตในแต่ละด้านให้ฟังกันนะครับว่าเราจะจัดการกับสิ่งนี้ได้อย่างไรนะครับ ก่อนอื่นครับผมต้องขอบอกกล่าวกันว่าการพยากรณ์ของช่องเรานั้นใช้การคำนวณดวงดาวโหราศาสตร์ไทยแบบนิรายนะลาหิรีนะครับซึ่งเป็นการคำนวณดวงดาวที่ถือว่าถูกต้องตรงตำแหน่งของดาวจริงบนท้องฟ้านะครับแม่นยำมากๆครับตรงตามตำแหน่งการคำนวณขององค์การนาซาเลยครับ ทำให้การพยากรณ์อยู่บนฐานที่มีความน่าเชื่อถือและแม่นยำครับ ดังนั้นตำแหน่งดาวและวันที่ดาวย้ายราศีเนี่ยจะแตกต่างจากช่องอื่นนะครับที่ใช้การคำนวณด้วยสมการแบบเก่าก็คือแบบสุริยญาตนะครับซึ่งต้องพูดกันไปตรงไปตรงมาเลยว่าณตรงนั้นคำนวณตำแหน่งคลาดเคลื่อนนะครับไม่ตรงตามตำแหน่งดาวจริง โดยเฉพาะชาวมังกรเนี่ยนะครับสุริยญาตเนี่ยเขาจะบอกว่าโอ้โห เสาร์มากุมกับราหูอยู่ในราศีกุมซึ่งแบบไม่ถูกเลยนะครับดาวเสาร์ เดินถอยหลังจริงแต่เดินถอยหลังอยู่ในราศีมีนเท่านั้นครับไม่มีการถอยมาอยู่ในราศีกุม เลยสัก ลิบดาหรือฟิลิปดาเดียวนะครับดังนั้นแล้วเนี่ยเราต้องเริ่มจากการคำนวณองศาดวงดาวที่ถูกต้องจะได้พยากรณ์ให้ไม่คลาดเคลื่อนนะครับ โอเคครับเรามาพูดถึงปฏิทินโหรลาฮิรีในเดือนพฤศจิกายน 2568 ครับในเดือนนี้เนี่ยมีดาวย้ายราศีทั้งหมด 5 ครั้งนะครับเป็นดาวสีดวงที่ย้ายนะฮะแต่ก่อนจะพูดถึงในเดือนพฤศจิกาเนี่ย ในปลายเดือนตุลาคมมีดาวที่ย้ายราศีที่น่าสนใจ2ดวงครับดวงแรกก็คือวันที่24ตุลาคมดาวพุธนะครับได้ยกเข้าสู่ราศีพิจิกนะครับสำหรับชาวราศีมังกรเนี่ยราศีพิจิกถือว่าเป็นภพลาภะภพโชคลาภนะครับ ซึ่งดาวพุธเนี่ยในเดือนนี้เนี่ยค่อนข้างจะเรียกว่าเกเรพอสมควรนะครับก็คือเดินเดินหน้าแล้วก็มีการถอยหลังนะครับมีการหยุดนิ่งอะไรอย่างเงี้ยนะฮะซึ่งลีลาจังหวะของดาวพุธในช่วงเดือนนี้เนี่ยผมขอแยกคลิปไปอีกคลิปหนึ่งต่างหากนะครับเพราะว่าถ้าพูดรวมกันในคลิปนี้เลยเนี่ยมันจะทำให้เนื้อหาฟังไม่รู้เรื่องนะครับมันเยอะนะ เอาละครับอีกดวงหนึ่งที่ย้ายเมื่อปลายเดือนนะครับก็คือ27ตุลาคมที่ผ่านมาเนี่ยดาวอังคารครับเลข3ได้ยกเข้าสู่ราศีพิจิกอีกดวงหนึ่งครับก็คือเรียกว่าเป็นเกษตรเจ้าเรือนลาภะนะครับเจ้าเรือนโชคลาภกลับมาอยู่ที่บ้านเลยนะครับ แล้วก็อังคารจะอยู่ตรงนี้ยาวๆไปนะครับจะอยู่ไปจนถึง7ธันวาคมเลยนะครับแล้วค่อยยกเข้าราศีธนูนะฮะเอาละครับเรามาถึงดาวที่ย้ายในเดือนพฤศจิกายนจริงๆนะครับเราเริ่มตั้งแต่วันที่2พฤศจิกายนนะครับดาวศุกร์ครับเลข6นะครับก่อนหน้านี้เนี่ยเขาอยู่ในราศีกันนะครับเป็นนิจนะครับพอวันที่2ปุ๊บดาวศุกร์ยกเข้าราศีตุลเป็นเกษตรนะถือว่าเป็นจุดที่ดีมากๆเลยสำหรับชาวราศีมังกรนะครับเพราะว่าศุกร์เนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือน2เรือนที่สำคัญนั่นก็คือดาวเจ้าเรือนกัมมะก็คือเรือนการงานแล้วก็เจ้าเรือนปุตตะก็คือเรื่องของบุตรหลานบริวารการลงทุนนะครับความสุขนะ เอาละครับพอวันที่9พฤศจิกายนนะครับ ดาวเกตเลข9ครับยกเข้าสู่ราศีเมษนะครับตรงนี้ก็เข้าภพที่ดีมากๆของท่านก็คือภพพันธุซึ่งเป็นเรือนเกณฑ์ด้วยนะครับ พอวันที่16พฤศจิกายนครับอาทิตย์ซึ่งเคยอยู่ในราศีตุลเป็นนิจอยู่ตั้งแต่กลางเดือนตุลาคมมาแล้วนะครับจนตอนนี้นะฮะอาทิตย์ก็จะยกเข้าสู่ราศีพิจิกอีกดวงหนึ่งพ้นจากความเป็นนิจแล้วก็เข้าสู่ภพโชคลาภภพลาภะของท่านอีกดวงหนึ่งนะฮะ วันที่23พฤศจิกายนนะครับคราวนี้ดาวพุธครับดาวพุธเขาถอยหลังจากราศีพิจิกถอยกลับมาอยู่ในราศีตุลนะครับดาวพุธเนี่ยอย่างที่ได้เรียนไปแล้วนะครับว่าค่อนข้างจะเดินแบบถอยหน้าถอยหลังในช่วงเวลานี้นะก็ค่อยค่อยคุยกันในรายละเอียดในแต่ละด้านนะครับ สุดท้ายครับวันที่26พฤศจิกายนนะครับดาวศุกร์ก็ได้ยกเข้าสู่ราศีพิจิกตามมาอีกดวงหนึ่งนะครับเรียกว่าในราศีพิจิกในชุมนุมเทวดาเหลือเกินนะครับก็ในภพที่ดีของท่านนะฮะภพลาภะนะครับ โอเคครับเรามาคุยกันแต่ละด้านเลยนะครับเพื่อไม่ให้เสียเวลาครับ ด้านแรกที่เราจะพูดถึงเนี่ยถือว่าเป็นด้านไฮไลท์ของคุณเลยนะครับก็คือในภพการงานหรือภพกัมมะนั่นก็คือราศีตุลนั่นเองนะครับถือเป็นไฮไลท์ของดวงชาวลัคนาราศีมังกรเลยนะครับเป็นไฮไลท์ที่ยอดเยี่ยมมากๆเลยนะครับเพราะว่าดาวศุกร์เนี่ยซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะก็คือการงานแล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะซึ่งหมายถึงความสุขใหม่ๆนะครับสิ่งใหม่ๆในชีวิตโครงการใหม่การลงทุนนะครับได้โคจรมาเป็นเกษตรก็คือมีความมั่นคงมากที่สุดกลับมาอยู่ในบ้านตัวเองอยู่ในภพกัมมะนะฮะ การที่ดาวเจ้าเรือนการงานนะครับกัมมะเนี่ยกลับมาเป็นเกษตรในบ้านตัวเองหมายความว่าการงานของคุณเนี่ยจะมีความมั่นคงอย่างมากนะครับ ตำแหน่งคุณก็จะแข็งแรงมากนะก่อนหน้านี้เนี่ยเรียกว่าดาวศุกร์เนี่ยอ่อนแอเหลือเกินนะอยู่ในตำแหน่งที่เป็นนิจนะครับนิจนอหนูสระอิจอจานเนี่ยคือตำแหน่งที่ดวงดาวมีกำลังที่ต่ำต้อยที่สุดนะใน12ราศีเนี่ยศุกร์ในราศีกันเนี่ยกำลังน้อยที่สุดละนะฮะก่อนหน้านี้คุณอาจจะรู้สึกว่าทำอะไรไปก็แทบจะไม่ได้ดีไม่มีคนมองเห็นหรือว่าการงานเนี่ยทำมากได้น้อยอะไรเงี้ยนะฮะ พอศุกร์เขาย้ายมาเป็นเกษตรวันที่2ตุลาย้ายมาแล้วนะครับย้ายมาแล้วตรงนี้เนี่ยนอกจากความดีงามของศุกร์ที่เป็นเกษตรเองแล้วเนี่ยนะครับศุกร์ก็ยังมาเรียกว่าฟื้นคืนชีพให้ดาวอีกดวงหนึ่งนะครับในราศีตุลซึ่งดาวดวงนั้นก็คือเลข1ครับพระอาทิตย์ครับ เพราะว่าพระอาทิตย์เนี่ยเขาอยู่ในราศีตุลเขาเป็นนิจนะครับเดือนที่แล้วนี่แย่มากเลยนะดาวศุกร์ก็เป็นนิจอาทิตย์ก็เป็นนิจอังคารก็เป็นประแทบจะไม่มีอะไรเหลือดีนะฮะส่วนในเดือนนี้เนี่ยดาวกำลังดีแล้วครับดาวกำลังแบบเดินสวยเลยนะอาทิตย์แม้จะยังเป็นนิจอยู่ในครึ่งเดือนแรกแต่พอศุกร์ย้ายมาทับอาทิตย์ปุ๊บเนี่ยสิ่งที่จะเกิดขึ้นคืออย่างนี้ครับ มันเข้าเกณฑ์ที่เรียกว่านิจจภังคะราชาโยคนะครับหรือว่านิจฟื้นนะครับสมบูรณ์แบบเลยนะกฎนิจฟื้นก็คือว่าถ้าดาวนิจมันไปอยู่ในเรือนที่เจ้าเรือนเป็นเกษตรหรือเป็นอุดเนี่ยนะครับโดยเฉพาะเป็นเกษตรเนี่ยถือว่าดาวนิจดวงนั้นเนี่ยจะพ้นจากความเสียหายนะครับพ้นจากความเป็นนิจ ดังนั้นแล้วเนี่ยวิกฤตที่มันผ่านมาเนาะเพราะว่าอาทิตย์เนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะด้วยนะครับเป็นเรื่องของปัญหาการจบสิ้นมรดกนะครับที่ได้โคจรเป็นนิจอ่อนกำลังอยู่ในภพการงานเนี่ย เรียกว่าในที่ทำงานปัญหาเก่าๆของคุณเนี่ยอาจจะสร้างแบบปัญหาหรือว่าเกิดความอ่อนแอนะการงานแบบว่าไม่เดินหน้าเลยนะทำอะไรไปก็เหมือนกับเสียแรงเปล่าหรือไม่มีแรงทำงานเป็นไปได้นะครับ พอดาวศุกร์ย้ายเข้ามากุมกับดาวอาทิตย์นะดาวศุกร์เป็นเจ้าเรือนเกษตรเนี่ยมีความแข็งแกร่งมากๆแล้วก็มากุมกัน กับดาวอาทิตย์ทำให้ภพการงานของคุณเนี่ยเรียกว่าแข็งแรงมากๆดาวนิจของอาทิตย์เนี่ย ฟื้นมาแล้วแถมดาวศุกร์เลข6กับดาวอาทิตย์เลข1เนี่ยเขาเป็นคู่ดาวที่เรียกว่าเสริมกำลังกันดีมากนะครับเขาเรียกว่าภาษาโหราศาสตร์เนี่ยเขาเรียกคู่สมพลนะครับก็คือสมพละก็คือ สม กำลังกันนะครับเสริมกำลังกันครับดาวอาทิตย์และดาวศุกร์เนี่ยก็จะเรียกว่านอกจากว่า ดาวศุกร์จะดีขึ้นดาวอาทิตย์จะดีขึ้นแล้วเนี่ยมันให้ความหมายที่ว่า2ดาวอยู่รวมกันแล้วนี่จะมีพลังงานมากยิ่งขึ้นแบบมากๆนะครับดังนั้นนะช่วงนี้เนี่ย ชีวิตของคุณจะถูกชุบนะครับชีวิตเรื่องการงานเนี่ยนะครับผลงานต่างๆไอเดียโปรเจกต์ใหม่ๆของคุณเนี่ยเรียกว่าจะฟื้นคืนนะครับกำลัง เป็นช่วงเวลาแห่งการพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสนะครับคุณอาจจะนำเสนอโปรเจกต์ใหม่ๆโครงการใหม่ๆงานใหม่ๆนะครับหรือว่าการแก้ปัญหาที่แบบเรื่องที่แบบว่าเคยเสียหายมานะครับมรณะเนี่ยนะครับแล้วมันก็สามารถจะนำไปสู่ความมั่นคงความปังนะครับทำให้สถานะของคุณนะความน่าเชื่อถือของคนมังกรกลับมายิ่งใหญ่ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่างที่ได้เรียนไปแล้วนะครับดาวพุธเนี่ยค่อนข้างจะเดินไม่ค่อยดีนะครับดาวพุธเนี่ยซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนอริของคุณด้วยเนี่ยนะครับก็จะเดินถอยหลังกลับมาอยู่ในภพการงานนะดังนั้นแล้วเนี่ยการงานของคุณจะไม่ได้ราบรื่นนักนะครับต้องพูดกันตรงไปตรงมาอย่างนี้นะเรียกว่าจะมีอุปสรรคมีปัญหาพอสมควรแล้วก็เป็นอุปสรรคเรื่องของการติดต่อสื่อสารนะการสื่อสารเรื่องงานอาจจะผิดพลาดหรือคุณอาจจะต้องกลับไปแก้ไขในปัญหาเก่าในช่วงปลายเดือนนะครับ แล้วก็งานที่เกี่ยวกับเรื่องเอกสารเรื่องสัญญาอะไรพวกนี้ครับก็ต้องดูแลให้มันดีๆทำสัญญาให้มันชัดเจนนะอะไรที่แบบดูแล้วอาจจะเกิดความไม่เข้าใจตรงกันได้เนี่ยก็ทำให้มันมีรายละเอียดที่ครบถ้วนแล้วก็เข้าใจตรงกันนะบางทีคุณอาจจะเจอปรากฏการณ์ที่เรียกว่า เขาพูดไว้อย่างหนึ่งพอถึงเวลาเขาบอกว่าเขาไม่ได้พูดอย่างนี้สักหน่อยเขาพูดไปอีกอย่างหนึ่งอะไรเงี้ยนะครับดังนั้นแล้วเนี่ย ให้เซฟตัวเองไว้นะครับให้เรียกว่ามีอะไรก็ทำบันทึกไว้นะครับหรือว่าแบบทำข้อตกลงร่วมกันไว้ให้ชัดเจนอย่าแบบพูดปากเปล่าพูดลอยๆให้มันมีหลักฐานให้มันมีเอกสารแล้วคุณก็จะเรียกว่า ปลอดภัยจากการที่ดาวพุธมันเดินเสียหายนะครับ เอาละครับเราไปพูดกันเรื่องต่อไปนะครับก็คือเรื่องของการเงินครับแล้วก็เรื่องของโชคลาภครับการเงินก็คือภพกระดุมพระแล้วก็เรื่องของโชคลาภก็คือภพลาภะนะครับ สำหรับชาวลัคนาราศีมังกรแล้วเนี่ยเรียกว่าในเดือนนี้เนี่ยถือว่าเป็นไฮไลท์ที่แรงเลยนะครับ สำหรับเรื่องของการเงินและโชคลาภเพราะว่าดาวอังคารเลข3เนี่ยนะครับเขาเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะก็คือโชคลาภรายได้พิเศษแล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนพันธุพันธุก็คือเรื่องของบ้านอสังหาริมทรัพย์รถยนต์นะครับหรือแม้กระทั่งเรื่องของแม่นะครับ อังคารได้โคจรเป็นเกษตรมั่นคงที่สุดอยู่ในภพลาภะเรียกว่า ดาวเจ้าเรือนโชคลาภมาเป็นเกษตรอยู่ในบ้านนะครับ ในบ้านของตัวเองอยู่ในภพลาภะโชคลาภเนี่ยนะฮะ มันก็แปลว่าโชคลาภนี้จะมีลักษณะเป็นโชคลาภก้อนใหญ่แล้วก็มีความเป็นเกษตรก็คือมีความมั่นคงมากนะครับเดือนนี้คุณมีเกณฑ์ที่จะมีได้ลาภนะครับรายได้พิเศษก้อนโตนะหรือว่าอาจจะไม่ได้โตมากก็ได้แต่ว่าเข้ามาแล้วมันจะอยู่กับคุณนะฮะมันจะอยู่ยาวๆมั่นคงเนาะ เดือนนี้คุณมีเกณฑ์ที่เรียกว่ามาจาก ได้ลาภมาจากเรื่องของบ้านที่ดินรถอสังหาริมทรัพย์อะไรพวกนี้นะครับใครที่รอขายที่ดินหรือทำธุรกิจเกี่ยวกับอสังหาในเดือนนี้ถือว่าเป็นเดือนที่ดีนะครับคุณจะสามารถทำอะไรได้อย่างที่คุณต้องการนะฮะได้ลาภได้โชคอย่างที่คุณต้องการ ส่วนการเงินหลักนะครับภพกดุมภะเนี่ย มีดาวเจ้าเรือนอยู่2ดาวนะครับก็คือดาวราหูและพระเสาร์นะครับราหูเนี่ยเขาเป็นเกษตรอยู่ในภพกดุมภะการเงินหลักอันนี้ถือว่าแข็งแรงมากนะครับการเงินหลักของคุณเนี่ยมั่นคงนะครับโดยเฉพาะเงินที่มาแบบราหูนะฮะราหูก็คือเงินที่มาจากด้าน IT ด้านออนไลน์ด้านต่างประเทศอะไรพวกนี้นะครับหรือมาจากเครือข่ายนะเครือข่ายไม่ใช่เครือข่ายสีเทานะเครือข่ายหมายถึงว่าความสัมพันธ์กับผู้อื่นหรือแบบการแบบ ติดต่อประสานงานอะไรพวกนี้ก็จะนำมาซึ่งเงินทองที่แบบมีความมั่นคงสูงนะครับ จุดพีคของการเงินครับก็คือครึ่งเดือนหลังครับดาวอาทิตย์นะครับซึ่งเคยเป็นนิจนะครับ ดาวอาทิตย์ดาวที่เป็นดาวเจ้าเรือนมรณะที่เมื่อกี้อยู่ร่วมกับดาวศุกร์เนี่ยพอหลังจากวันที่16ครับเขาก็จะย้ายนะครับไปอยู่ในราศีพิจิกไปร่วมกับดาวอังคารนะครับแล้วก็ไปร่วมดาวพุธด้วยในตรงนั้นนะครับ ถือว่าความสำเร็จต่างๆเนี่ยจะย้ายมากองรวมกันในภพลาภะก็คือภพโชคลาภของคุณนั่นนะครับแล้วแก้วเจ้าเรือนลาภะดาวอังคารก็เป็นเกษตรอยู่ด้วยนะครับถือว่าเป็นขุมทรัพย์ที่คุณจะได้โชคลาภจากความสำเร็จนะครับแล้วก็มรดกนะครับทางไกลนะครับหรือว่าความสำเร็จจากสิ่งที่แบบว่าเป็นเรื่องของความสูญเสียหรือเงินประกันอะไรพวกนี้นะครับมันจะมาครับถือว่าเป็นเงินก้อนใหญ่ที่ร้อนแรงแต่นิดนึงครับพออาทิตย์อังคารมาอยู่ด้วยกันเนี่ย สองดวงนี้เขาเป็นดาวคู่ศัตรูกันเรียกว่ามันจะเกิดปรากฏการณ์เงินร้อนร้อนเงินนะฮะร้อนเงินเนี่ยบางทีคุณอาจจะแบบว่าอยากจะใช้ไปกับอะไรบางอย่างอะไรเงี้ยนะฮะ ยิ่งมีดาวมฤตยูอยู่ในราศีพฤษภเล็งกับดาวอาทิตย์อังคารในราศีพิจิกด้วยแล้วก็ บางทีนะมันความอยากได้ชั่ววูบมันทำให้คุณแบบตัดสินใจใช้เงินโชคลาภนี้ไปอย่างง่ายๆหรือว่าแบบใจใหญ่อะอาทิตย์มาอยู่ตรงนี้เนาะอาทิตย์มันหน้าใหญ่นะครับมีชื่อมีเสียงรักเกียรติรักยศนะครับอาทิตย์เนี่ยเรียกว่าบางทีคุณก็ใช้เงินไปเพื่อสร้างหน้าตาสร้างภาพลักษณ์ให้ตัวเองนะครับ แต่ก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่ผิดบาปเสียหายอะไรครับแต่ว่าต้องระวังว่า ให้จัดสรรปันส่วนเรื่องเงินให้ดีเท่านั้นเองนะครับ คราวนี้เรามาพูดกันในเรื่องของความรักครับแล้วก็หุ้นส่วนนะครับความรักและหุ้นส่วนเนี่ยเราจะดูที่ภพปัตตนินะครับก็ถือว่าเป็นไฮไลท์อีกจุดหนึ่งนะครับโอ้ชาวราศีมังกรเนี่ยถือว่า ไฮไลท์เยอะมากเลยนะครับเพราะว่าดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวศุภเคราะห์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเนี่ยนะครับก็เป็นประธานศุภเคราะห์เลยนะดาวพฤหัสบดีเขาจะ เดินราศีละปีโดยปกติแล้วนะครับก็ในปีนี้เนี่ยพฤหัสบดีได้ ตกอยู่ในภพอริของคุณมานานมากเลยนะครับเรียกว่าคนราศีมังกรเนี่ยค่อนข้างจะเหนื่อยดาวพฤหัสไปอยู่ในภพอริเนี่ยมันเหนื่อยนะฮะมันเหนื่อยนะไม่ใช่ว่าดาวพฤหัสไม่คุ้มครองอันนั้นอาจจะหมายถึงภพมรณะแต่ว่าภพอริเนี่ยมันจะหมายถึงความแบบยากนะครับการต่อสู้ด้วยปัญญาอะไรพวกนี้นะครับเรียกว่าคุณก็จะต้องแบบว่าชิงไหวชิงพริบหรือมีความเรียกว่ามานะพยายามเยอะแต่พอดาวพฤหัสมาเล็งลัคนาของคุณนะดาวพฤหัสเข้าราศีกรกฎมาตั้งแต่วันที่18ตุลาคมเนี่ยนะครับถือว่ามาเล็งลัคนาของชาวราศีมังกรแล้วก็ส่งผลดีอย่างยิ่งนะครับในมุมเล็งนะส่งมาให้นะตรงนี้ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีที่สุดก็เลยจะเป็นเรื่องของภพปัตตนิก็คือเนื้อคู่นะครับหรือว่าหุ้นส่วนคู่ครองนะครับคุณจะเจอคู่ที่เป็นคู่มหาอุดเลยนะถือว่าเป็นคนที่เป็นคนดีมีศีลธรรมมีคุณธรรมนะครับแล้วก็มีความเฉลียวฉลาดนะมีสติปัญญาดีนะครับประสบความสำเร็จมีฐานะดีหรือว่าเป็นผู้ใหญ่ใจดีนะอาจจะเป็น character ของคนที่เป็นครูบาอาจารย์นะครับหรือว่าเป็นชาวต่างชาตินะเพราะว่าพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศได้ด้วยนะครับ เป็นพฤหัสเนี่ยเป็น2เจ้าเรือนนะครับก็คือเจ้าเรือนวินาศแล้วก็เจ้าเรือนสหัชชะดังนั้นเนี่ยมันหมายถึงว่าเขาจะเข้ามาสู่ชีวิตคุณนะครับมาติดต่อคุณนะครับตรงนี้ต้อง เรียกว่าเตรียมเปิดใจไว้เลยนะแต่ทีนี้นิดนึงครับพฤหัสบดีที่ย้ายเข้ามาในรอบนี้ในปีนี้เนี่ยนะครับเขาเข้ามาแตะแค่ขอบราศีกรกฎแล้วเขาก็จะเดินถอยหลังกลับไปในราศีมิถุนนะฮะดังนั้นแล้วเนี่ยคุณอย่าเพิ่งคาดหวังความมั่นคงความแบบว่ายั่งยืนกับสิ่งนี้มากนะครับ มันเป็นการเรียกว่าเหมือนชิมลางนะฮะดาวพฤหัสเดี๋ยวพอต้นเดือนธันวาคมนะหลังจากวันที่5ธันวาคมพฤหัสจะย้ายกลับไปในราศีมิถุนภพอริของคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตรงนี้ขอให้คุณคิดว่ามันเป็นช่วงของการสะสมพลังนะครับเพราะว่าอย่างไรเสียครึ่งปีผ่านไปนะครับ ประมาณสักมิถุนา 2569 ดาวพฤหัสจะเดินทางกลับมาในกรกฎมาเล็งลัคนาของคุณอีกครั้งเป็นมหาอุดและคราวนี้ไม่เดินถอยหน้าถอยหลังนะครับจะเดินตรงดีๆสวยๆเลยนะครับเรียกว่ามาส่งเสริมดวงชะตาคุณอย่างเต็มๆนะใครที่อดทนรอคอยอะไรในช่วงนี้เนี่ยก็ในช่วงนั้นรับประกันว่าจะได้นะครับรับประกันว่าจะได้นะสำหรับคนมีคู่เนี่ยตัวคู่ครองหรือว่าปัตตนิของคุณเนี่ยเรียกว่าจะมีความรุ่งเรืองนะครับไปสู่ขีดสุดเลยนะครับคือมหาอุดนะเขาก็จะมีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานนะครับมีชีวิตที่กำลังจะยกระดับขึ้นนะได้เพิ่มเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งหรือมีความแบบว่ามั่นคงในชีวิตมากขึ้นนะครับและตัวเขาเองก็จะสนับสนุนคุณอย่างเต็มที่นะครับเป็นช่วงที่มีความสัมพันธ์สูงส่งแล้วก็มีคุณธรรมนะดาวพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะด้วยแปลว่าคุณอาจจะได้คู่จากการออกงานสังคมนะครับหรือว่าเพื่อนฝูงจะนำข่าวดีมาให้คู่อะไรพวกนี้นะครับเรียกว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีครับ ต่อไปเราต้องมาพูดในด้านที่ต้องเตือนกันบ้างนะครับก็คือด้านสุขภาพแล้วก็สิ่งที่ต้องระวังนะครับในขณะที่การงานก็ดีการเงินก็มั่นคงนะครับความรักก็ดีเลิศนะแต่ดาวประจำตัวของคุณก็คือดาวเสาร์เลข7เนี่ยนะครับยังคงถอยหลังก็คือพักองศาอยู่ในภพสหัชชะก็คือเรื่องราศีมีนเนี่ยนะครับก็จะเป็นเรื่องของการติดต่อการเดินทางการประสานงานการประชาสัมพันธ์นะ มันแปลว่าอะไรแปลว่าทุกอย่างรอบตัวมันกำลังพุ่งแต่ตัวคุณเนี่ยนะครับกลับรู้สึกแบบยังไม่พร้อมหรือว่ารู้สึกเบื่อรู้สึกเหนื่อยหน่ายรู้สึกว่า ยังติดติดขัดขัดอยู่นะครับคุณอาจจะยังกำลังเครียดอยู่กับการเจรจาหรือกับการเดินทางนะครับมีปัญหาอุปสรรคที่แบบมันมาชะลอคุณอยู่นะมาหยุดคุณอยู่นะครับ ไปจนถึงสิ้นเดือนพฤศจิกายนนะครับดาวเสาร์ถึงจะ หยุดนิ่งและกลับมาเดินปกตินะครับ ดาวเสาร์เนี่ยนอกจากเป็นดาวเจ้าเรือน เป็นดาวเจ้าเรือนตนุแล้วเนี่ยนะครับอยู่ในภพสหัชชะเนี่ยดาวเสาร์ยังเป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะก็คือดาวเจ้าเรือนการเงินด้วยนะครับการที่ดาวการเงินอีกดวงหนึ่งเนาะนอกจากราหูเนี่ยนะครับเดินถอยหลังเนี่ย แปลว่าแม้ว่าจะมีโชคลาภหรือว่าลาภะจะวิ่งใส่แต่ว่าเงินสดในมือกดุมภะก็คือเงินที่เราถืออยู่ในมือเนี่ยนะครับอาจจะยังล่าช้าถอยหลังหรือติดขัดอยู่นะครับอาจจะอยู่ในการเจรจานะครับอยู่ในขั้นตอนเหมือนกับว่าคุณยังเห็นเงินก้อนใหญ่แหละแต่ว่ายังคว้าไม่ได้ทันทีต้องรอการอนุมัติอยู่นะครับ นอกจากนั้นแล้วก็จะมีสิ่งที่ต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องของมฤตยูเลข0ในภพปุตตะเรื่องการลงทุนนะครับ ในช่วงเวลานี้เนี่ยคุณอาจจะอยากลงทุนนู่นลงทุนนี่แต่ว่าขอให้ระวังดีๆนะครับว่าอย่าเอาไปเสี่ยงโชคแบบบ้าคลั่งนะครับขอให้ใช้สติใช้ปัญญาในการตัดสินใจนะเพราะมฤตยูเนี่ยเป็นความผันผวนเป็นความแบบพลิกผันที่แบบว่าโอ้โหคาดไม่ถึงอะนะครับมันอาจจะเกิดความเสียหายอะไรใหญ่โตได้นะครับอีกเรื่องหนึ่งก็คือดาวพระเกตเลข9ครับที่วันที่9พฤศจิกายนนี้ดาวเกตเนี่ยซึ่งเป็นดาวแห่งความวุ่นวายสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยจะย้ายเข้ามาอยู่ในภพพันธุหรือภพของบ้านของคุณนะครับอาจจะทำให้คุณต้องมาวุ่นวายกับเรื่องภายในบ้านนะครับซ่อมแซมบ้านดูแลสิ่งต่างๆภายในบ้านนะครับ ก็ถ้าใครรู้สึกไม่ค่อยสบายใจรู้สึกจิตใจไม่สงบก็อาจจะจัดบ้านใหม่หรือว่าจัดหิ้งพระจัดในมุมที่ให้มันสงบมากยิ่งขึ้นนะครับคุณก็จะรู้สึกว่า ชีวิตค่อยดีขึ้นหน่อยนะครับ สรุปแล้วเนี่ยสำหรับชาวราศีมังกรเนี่ยเดือนนี้ผมถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆนะครับถือว่าเป็นช่วงเวลาพลิกวิกฤตในที่ทำงานให้เป็นแบบ ผลงานชิ้นเอกของคุณเลยนะครับเป็นเวลาที่จะเปิดรับโชคลาภก้อนใหญ่นะครับอังคารเป็นเกษตรนะแล้วก็คู่ครองหุ้นส่วนก็ดีที่สุดเลยนะครับพฤหัสเป็นมหาอุดตรงนี้นะครับส่วนความรู้สึกเหนื่อยความรู้สึกช้านะครับหรือเสาถอยหลังของคุณเนี่ยขอให้ปล่อยวางแล้วก็ขอให้ นึกถึงเป้าหมายในอนาคตนะครับว่าสิ่งที่คุณจะได้ในอนาคตเนี่ยมันจะดีกว่านี้อีกเยอะมากนะครับเพราะงั้นเนี่ยมันเป็นเพียงสภาวะของดาวประจำตัวที่ยังไม่เดินหน้าเต็มที่ครับก็ขอให้ตั้งอกตั้งใจทำไว้นะครับเดี๋ยวชีวิตมันก็จะดีขึ้นแล้วก็มันก็จะสำเร็จอย่างที่คุณอยากได้นะเพราะว่ากลางปีหน้ายังไงเสียเนี่ยพฤหัสก็จะมาเป็นมหาอุดอย่างแน่นอนนะครับแค่อาจจะมาช้ากว่าที่แบบใจคุณหวังคิดหวังไว้สักเล็กน้อยนะครับซึ่งสำหรับชาวราศีมังกรแล้วเนี่ยต้องบอกกันตรงๆว่าคุณเป็นคนที่อดทนเก่งอยู่แล้วนะครับก็ขออวยพรให้ได้ในสิ่งที่ต้องการนะครับ ก่อนจะจากกันไปครับผมขอฝากคำคมไว้เป็นคำกล่าวของนโปเลียนฮิลนะครับกล่าวว่าความอดทนความอุตสาหะและหยาดเหงื่อคือการผสมผสานที่ไม่มีวันแพ้เพื่อความสำเร็จครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องโหรชัดๆโหราศาสตร์7ของเราด้วยนะครับ หากต้องการสนับสนุนช่องของเราสามารถกดปุ่มขอบคุณและเลือกอุดหนุนสินค้าต่างๆใต้คลิปได้เลยครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามรับฟังแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ